วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า การตัดต่อคลิปแบบนี้เราจะถ่ายคลิปเป็นสองส่วนนะคะ
แล้วเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ ไปดูคลิปที่สองกันจ้า เพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกวิดีโอทั้งสองคลิปที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนตำแหน่งที่เราวางตะกร้าเราเดินออกไปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปที่สองหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปไว้ตรงตำแหน่งที่เราแบ่งฉากไว้เมื่อกี้ค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกที่แปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะใช้ฟังก์ชันแรงลบลบออกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวคนค่ะ แล้วปรับขนาดให้เล็กลงลากเข้าไปอยู่ในตะกร้าค่ะ กด เพลย์ ตรวจสอบคลิปนิดนึงค่ะว่าได้จังหวะที่พอใจหรือยัง พอใจแล้วเราไปทำตัวเราให้อยู่ในตะกร้ากันค่ะ จิ้มที่คลิปสุดท้ายด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ สังเกตดูนะคะมันจะเป็นตะกร้าเปล่าๆ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันทำซ้ำหรือว่าคัดลอกค่ะ เราจะได้คลิปตะกร้าเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิป เสร็จแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตะกร้าของเราจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง ที่เราแบ่งฉากไว้ในบรรทัดที่สามค่ะ สังเกตดูนะคะ คลิปของเราจะตรงกันทั้งสามคลิป จิ้มที่คลิปที่สามหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากมาไว้บริเวณตะกร้าค่ะ ปรับขนาดตามต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปวิดีโอไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ